สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับสูตรอาหารคลีนโปรตีนเน้นๆก่อนออกไปทำงาน เติมโปรตีนและคาร์บแน่นๆให้กล้ามเนื้อ ต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องปรุงรสดีหรือว่าฟ้าไทยก็ได้นะครับ ใส่พอประมาณ
No hype here, I grind alone. Reps hit deep, right to the bone. No flex fake, no crowd applause. Each set I hit rewrites the laws. Burn the floor,
ระหว่างรอน้ำให้เดือด เตรียมไก่ที่หั่นไว้ประมาณ 2 ชิ้น ชิ้นละ 200 กรัม รวมเป็น 400 กรัมนะครับ ได้โปรตีนเน้นๆเลย อกไก่ 2 ชิ้น ได้ 2 มื้อพอดี มื้อละชิ้น มื้อละ 200 กรัม ใส่ซอสหอยลงไป 1 เหยาะพอประมาณนะครับ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ ให้ซอสหอยเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ ปิดฝาหม้อ รอจนน้ำเดือด ใส่ผักที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปในหม้อ เตรียมไข่ไก่ 2 ใบ ตอกไข่ใส่หม้อลงไปนะครับ เพิ่มโปรตีนจากไข่ ไข่ขาวและไข่แดง ปิดฝาหม้อ รอน้ำเดือด รอให้ไข่และไก่สุกได้ที่ ทีนี้เราก็เตรียมกระเทียมที่หั่นไว้ใส่ลงไปในหม้อนะครับ ปิดไฟกระเทียมจะได้ไม่สุกมาก
You feel that pressure? Good.
จากนี้เราก็ได้อาหาร 2 มื้อ
Now move like you mean it.
ที่เตรียมไว้นะครับ มื้อเช้าและมื้อเที่ยงนะครับ โปรตีนเน้นๆ ทีนี้เราก็จะเตรียมซอยโปรตีนของฟิตเวย์นะครับ ยี่ห้อนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง
Arc. Every second fuels my zone. High impact, I stand alone.
ตักเวย์
No slow pace now, now. Crush that
ใส่ลงไปในแก้วเช็ค
Move, move, full attack. Locked in
ประมาณ
distract. I don't
2 ช้อนหรือว่า 2 สกู๊ป
I don't wait, I hit on track.
ซอยโปรตีน 2 ช้อนหรือ 2 สกู๊ปเราจะได้โปรตีนประมาณ 30 กรัมนะครับต่อแก้วนะครับ จากนี้ก็คือกาแฟดำนะครับ เติมกาแฟดำให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดี กาแฟเพียวๆนะครับ ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่คอฟฟี่เมทเติมน้ำร้อนลงไป ชงกาแฟคนให้เข้าที่ กาแฟดำนี่มีส่วนช่วยในการเผาผลาญได้ข้าว 2 มื้อนะครับ ใส่ลงไปในตะกร้า ตอนนี้ก็ระหว่างวันของผมก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ